เรามีผลฟุตบอลเจลีก 1 นัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ลงเตะในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกสาม มาฝากกันนะครับ พร้อมทั้งอัปเดตอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุด เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ฟุตบอลเจลีก 1 มีลงเตะนัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาลทั้งหมด หก คู่นะครับ เราไปไล่เรียงผลการแข่งขันกันเลยครับ คู่แรกเวกัลตะเซนไดเปิดบ้านแพ้กับเซโรโซโอซาก้า สองประตูต่อสาม ซางันโทสุเอาชนะ เอฟซี โตเกียว สามประตูต่อศูนย์ คาชิมะแอตเลอร์เปิดบ้านแพ้กับโออิตะทินิตะ ศูนย์ประตูต่อสอง ซานเฟรซเช่ฮิโรชิมาแพ้กับกัมบะโอซาก้า หนึ่งประตูต่อสอง มาดูผลฟุตบอลเจลีก 1 กันต่อนะครับ คาชิวะเรโซแพ้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส หนึ่งประตูต่อสาม และคู่สุดท้ายโชนันเบเบเล่เปิดบ้านแพ้กับคาวาซากิฟอนตาเล่จ่าฝูง ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนเจลีก 1 ล่าสุด อันดับที่ หนึ่งจ่าฝูงยังคงเป็นคาวาซากิฟอนตาเล่มีเพิ่มเป็น ห้าสิบสาม คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่สอง เซโรโซโอซาก้า สี่สิบสอง คะแนน อันดับที่สาม เอฟซี โตเกียว สามสิบแปด คะแนน อันดับที่สี่ นาโกย่าแกมปัส อันดับที่ห้า โยโกฮาม่า เอฟมารินอส อันดับที่หก คาชิมะแอตเลอร์ มี สามสิบสาม คะแนนเท่ากัน อันดับที่เจ็ด กัมบะโอซาก้า มี สามสิบสอง คะแนน อันดับที่แปด คาชิวะเรโซ และอันดับที่เก้า อุระวะเรดไดมอนด์ มี สามสิบ คะแนนเท่ากัน มาดูที่ข้างล่างของตารางคะแนนกันต่อนะครับ อันดับที่สิบ วิเซลโกเบ ยี่สิบหก คะแนน อันดับที่สิบเอ็ด ซานเฟรซเช่ ฮิโรชิมา อันดับที่สิบสอง โออิตะ ทิริตะ มี ยี่สิบห้า คะแนนเท่ากัน อันดับที่สิบสาม โยโกฮาม่า เอฟซี ยี่สิบ คะแนน อันดับที่สิบสี่ ซางันโทสุ และอันดับที่สิบห้า คอนซาดาเล่ ซัปโปโร มี สิบเจ็ด คะแนนเท่ากัน อันดับที่สิบหก จิวิสุเอสเพา สิบสอง คะแนน อันดับที่สิบเจ็ด เวกตะเซนได สิบเอ็ด คะแนน และอันดับสุดท้ายอันดับที่สิบแปด โชนันเมเบเล่ มี เก้า คะแนน ปิดท้ายกันเช่นเคยที่อันดับดาวซัลโวเจลีก 1 ล่าสุด อันดับที่หนึ่งยังคงเป็นไมเคิลโอลุงกาจากคาชิวะเรโซ สิบหก ประตู อันดับที่สองร่วมมี สอง คนนะครับ เอวาลันโดสตัมจากคาชิมะเอตเลอร์ สิบเอ็ด ประตู เท่ากับมาคอสจูเนียร์จากโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ส่วนอันดับที่สี่ร่วมก็มี สอง คนเช่นเดียวกันนะครับ ยูโคบายาชิจากคาวาซากิฟอนตาเล่ และเคียวโกะฟูรุฮาชิจากวิเซลโกเบ ยิงไปคนละ สิบ ประตูเท่ากัน ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลเจลีก 1 ที่ลงเตะในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนโปรแกรมถัดไปจะลงเตะเป็นนัดที่ ยี่สิบ ของฤดูกาล เราก็จะติดตามโปรแกรมการแข่งขัน แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ